บางคนก็บอกอย่าเพิ่งให้น้องแอนมีลูกนะคะ น้องแอนเขาไม่ใช่เด็กๆนะเพื่อนๆนะเขาจะ30แล้ว ช่วงนี้เขากำลังมีลูกกำลังที่แบบว่ามีแรงที่จะเลี้ยงลูกได้เพื่อนๆนะ มาจ้ามากินข้าวด้วยกันทุกคน จอยทอดปลาหวานจ้ะนะ เพราะว่าทอดเยอะๆเอาไว้ให้ลูกสาวคนเล็กด้วยจ้ะจะส่งไปให้ลูกสาวคนเล็กเนาะแล้วจอยก็มีปลาทูจ้ะสองตัว จอยก็ย่างเอานะคะ ส่วนนี้ก็น้ำพริกกะปิจ้ะขาดมะเขือพวงทุกคน หน่อไม้ ลวกต้มโอ้อร่อย แล้วก็มีสตอจ้ะนะมีแค่นี้แหละผักแล้วก็ข้าวจ้ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะมาทานข้าวด้วยกัน เมนูเด็ดก็คือนี่ หน่อไม้ ต้มกับน้ำพริกกะปิสตอนะผักมีแค่นี้ทุกคน แล้วก็ปลาทูย่างปลาหวานทอดจ้ะจอยจะเอาแบ่งใส่ถุง เอาส่งให้ลูกสาวที่ลอนดอนทุกคนลูกสาวชอบน้องไม้ชอบ ส่วนน้องแอนเขาก็มากินอยู่ที่นี่อยู่จ้ะบางวันนะ ถ้าโทรให้เขามาเอาเขาก็มาเอาจ้ะน้ำพริกกะปิจอยก็ทำไว้ เดือนที่แล้วทุกคน แล้วก็ใส่ในช่องแช่แข็งเอาไว้ ยามจะกินก็เอาออกมาตั้งแต่กลางคืนน่ะ เอามาแบบ ให้มันละลายน้ำแข็งนะคะ ให้น้ำแข็งเขาละลายนั่นแหละ มาจ้ะทุกคน พูดไปก็น้ำลายส่อไปเลยเนี่ย มันหอมกลิ่น <laughs> มันหอมกลิ่นกะปิสตอขาดมะเขือพวง หน่อไม้นี่จอยสั่งกับพี่ทิพย์นะอร่อยจอยต้มสองห่อได้ขายไม่แพงห่อละ10ปอนด์50เป็นหน่อไม้แบบหน่อไม้ลวกบ้านเราอ่ะ มันจะเอาขมๆอ่ะนะอร่อยจอยชอบแบบเนี้ยจอยต้มประมาณสองน้ำถ้าใครไม่อยากมีรสขมเลยก็ต้มสัก3-4น้ำจ้ะทุกคนอร่อยกินกับน้ำพริกเข้ากับน้ำพริกกะปิมากเลยหน่อไม้ มาเด้อปลาทู ซื้อมาตั้งแต่ เดือนที่แล้วนั่นแหละ ซื้อมาสองแพ็คอะแพ็คหนึ่งจอยก็ทอดไปแล้วเนาะอันนี้ย่างขนาดน้ำพริกกะปิทำไม่เผ็ดมากนะ มันยังเผ็ดนะเพื่อนๆ กินพริกไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้ใส่กุ้งแห้งไอ้ยังเยอะเลยอะไอ้ที่เนื้อข้นๆคือมีแต่เนื้อกุ้งแห้งเพื่อนๆแช่น้ำข้ามคืน แล้วมาโขลกให้ละเอียดเอาใส่ลงไปกะปิก็เอาไปเผาก่อนเอาไปย่างเอาไปเผาก่อน ลูกสาวก็ย้ายออกไปก็ เงียบทุกคน มันก็เงียบอย่างนี้ตลอดมันจะเงียบไงวะจอย คือตอนเขาอยู่ก็เงียบกันอยู่แล้ว มาก็มาเมื่อวานนั่นแหละ มาหาพ่อแม่ก่อนแล้วก็มาบอกว่าจะลงไป ภาคใต้ของอังกฤษ หรือใช่ที่เมืองบาสอะไรสักอย่างอ่ะ แล้วก็ดันแบบว่า เนาะเขาก็ไม่อยากรู้นะมันจะมี พายุเอมี่มาเนาะชื่อพายุก็น่ารักนะพายุเอมี่เห็นบอก <laughs> พายุเอมี่มานางก็ต้องขับรถไปวันศุกร์พอดี ค่อยๆขับไปเห็นส่งข้อความว่าไปถึงแล้วใช้เวลา6 ถึง 7 ชั่วโมงเพราะว่า พายุมันแรงอะทุกคน นางจองไปอาทิตย์หนึ่งอะ ไปเที่ยวอะ แล้วน้องแอร์ก็ไม่เคยขับรถ ลงไปลอนดอนนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ลงหูใต้ลอนดอนอีกเนาะ เอ้ภาคใต้ของอังกฤษอ่ะ ครั้งแรก แฟนนางเปลี่ยนกันขับกับนางไม่ได้ ไม่มีประกันรถนางแฟนรถน้องแอนอ่ะ แฟนน้องแอนไม่ได้ทำประกันรถร่วมกันไง ขับไม่ได้ น้องแอนขับคนเดียว ครั้งแรกเลยเก่งอยู่ไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยไอพ่อกับแม่ก็นอนเราไม่หลับทุกคน ขนาด คือห่วงลูกนั่นแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบได้ยินเสียงลมตึงตึงตึงข้างนอกปังปังปังเนาะ ยิ่งเป็นห่วงลูก จะห้ามเขาไม่ได้หรอกเขาแยกเราไปแยกออกจากเราแล้วทีนี้จะไปห้ามเขามันเขาไม่ได้เด็ก ขวบสองขวบทุกคน น้องแอนน่ะจะ30ละ ห่วงได้แล้วก็ทำไงได้อะ บอกว่าอีกสัก บอกว่าจะมีลูกอีกประมาณสัก6-7 ปีจะมีลูก ก่อนที่ว่าตัวเองจะ40นะ มีก็มีไปเถอะ บางคนก็บอกอย่าเพิ่งให้น้องแอนมีลูกนะคะน้องแอนเขาไม่ใช่เด็กๆนะเพื่อนๆนะเขาจะ30แล้ว ช่วงนี้เขากำลังมีลูกกำลังที่แบบว่ามีแรงที่จะเลี้ยงลูกได้เพื่อนๆนะ น้องแอนเขาก็ไม่ได้อัธสน หาเช้ากินค่ำขนาดนั้นเขาก็มีเงินที่แบบ สำรองไว้ให้ลูกให้เต้าเขานั่นแหละนะ เพื่อน เข้าโรงเรียนพร้อมน้องแอนเขามีลูก3-4คนละ น้องแอนเขาเอาตัวรอดเขาได้อยู่จ้ะ เขารู้นั่นแหละเพื่อนๆคนเราอายุจะ30แล้วนะ ทำงานมีเงินไปท่องไปเที่ยวเขามีเงินที่ว่าจะเลี้ยงลูกเขาอยู่แหละ เขาไปสร้างครอบครัวแล้วเขาก็อยากมีลูกมีเต้าก่อนที่เขาจะอายุเยอะกว่านี้ไง มัวแต่แบบว่าอย่าเพิ่งมีอย่าเพิ่งมีจะมีลูกตอนแก่ลูกก็เกิดออกมาบางทีก็ไม่สมประกอบได้ละ บางคนนะ แฟนน้องแอนเขากลัวแบบว่า ถ้าน้องแอนอายุเยอะขึ้นอ่ะหนึ่งอ่ะ ร่างกายเราก็ไม่ค่อยดี มีลูกออกมาอาจจะไม่ สมประกอบอ่ะ นะ เขาก็มีแรงที่จะเลี้ยงของเขาแล้วแหละแต่ทุกคนขอบคุณมากๆคนที่แนะนำน้องแอนอ่ะ จะมีลูกตอนแก่เพื่อนๆอายเขาพอดี40อย่างเงี้ยมีลูกเหรอ เหมือนอายุ35ถ้ามีลูก เนาะ ลูก5ขวบแม่ก็40ลูก10ขวบแม่ก็45ทีนี้ แม่50พอดีไปนั่งฟังผู้ปกครองคุยเหมือนคุณยายไปฟังหลานเหรอ เราจะมีลูกเราก็มีตอนที่เรามีแรงที่จะเลี้ยงเขานั่นแหละทุกคนมีแรงที่จะวิ่งเล่นกับเขานั่นแหละมีลูกตอนแก่มาทำอะไรก็เหนื่อย เด็กมันแบบ เขาเรียกอะไรนะ มี มันมีแบบว่ามันมี energy เล่นได้ตลอดเวลาไง พ่อกับแม่ก็แก่อย่างเงี้ย วิ่งตามไม่ทันหรอก ถ้า5-6 ปีเขาจะมีก็ปล่อยเขามีเขาจะมีตอนไหนก็ปล่อยเขานั่นแหละ เพราะถ้ามีตอนอายุ40น้องแอน40เนาะหรือว่าน้องแอน45จอก็ไม่มีแรงที่จะเล่นกับหลานละ อดีตไม่มีแรงจะเล่นกับหลานแล้วเอาหลานมาฝากเนี่ยคือแบบหลานต้อง ดูยายกับตาละ ไม่มีแรง <laughs> ลูกขนาดลุกๆนั่งๆก็ยังเวียนหัวจะตายแล้วเนาะก็มีลูกถ้าน้องแอนให้ น้องแอน มีลูกตาม FC แนะนำตายเลยทีเนี้ย จอยอะตาย ไม่ใช่น้องแอนตายนะจอยเนี่ยตายคือแบบอะไรรู้ไหมไม่มีแรงเล่นกับหลานเขาหลานมาฝากอ่ะ ยายยายไปเล่นกันไอ้นู่นนี่วิ่งไล่จับฉันที่เล่นซ่อนแอบเตียตายห่าเลยทีเนี้ย เวียนหัวเนาะกลมๆเงยๆฮะ ตื่นมาเปลี่ยนผ้าอุ้มผ้าอ้อมกลางดึก กลางดื่นนี่โหด ไม่ได้หลับได้นอนเป็นซอมบี้ไปทำงานเด็กจอยอ่ะ มีเร็วๆไว้ดีแหละ น่าจะมีอ่ะ โตละ ลูกไอ้น้องเพื่อนน้องแอนเพื่อนสนิทน้องแอนน่ะเอาลูกไปส่งที่โรงเรียนที่จอยทำงานน่ะ ลูกเขาจนอายุ9 ขวบ10 ขวบละ พูดถึงเนี่ย ไม่ใช่อะไรนะ พูดถึงเนี่ยคือว่าถ้าว่าลูกจะสาวจะมีหลานเนี่ยก็มีแต่ว่าถามว่า เราจะมาให้รอจนเราพร้อมมันก็ไม่ได้เพื่อนๆเราถ้าถามว่ารอให้จนจอยพร้อมไม่จอยไม่มีทางพร้อมอ่ะคือไม่อยากจะเลี้ยงอ่ะเข้าใจปะแต่ความเป็นตาเป็นยายเป็นปู่เป็นย่า งานที่แบบเขาต้องการให้เราดูให้เขาสักวันสองวันเงี้ย คนเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายก็ต้องดูให้ใช่ไหม ก็ถึงบอกว่ามันหลีกเลี่ยงในการที่จะปฏิเสธลูกแบบว่าแม่ฝากลูกไว้หน่อยนะสักคืนสองคืนอย่างเงี้ยจะไปเที่ยวกันเงี้ย มันจะไปเที่ยวนอกประเทศอย่างเงี้ยเผื่อเอาลูกไปไม่ได้อย่างเงี้ย เนาะ เราจะได้มีแรงที่แบบว่าสู้รบตบมือกับหลานไงเข้าใจปะ แต่ถ้ารอให้จอยพร้อมนะจอย80จอยก็ไม่พร้อมมาที่จะดูหลานน่ะนึกว่าว่า เมื่อไหร่ <laughs> กลัวไงกลัวเขาจะมีหลานให้ตอนที่เราแก่แล้วเราเขามาฝากเราแล้วเราเลี้ยงไม่ได้ไง เหนื่อยเราอ่ะ ใช่ไหม แต่ส่วนแม่ย่าน้องแอนอ่ะนะแม่แฟนอ่ะ เขาเอาเอ็นดูนะเขาเอ็นดูน้องแอนนะเขาบอกลูกชายเขาบอกว่าเมื่อไหร่เธอจะมีหลานให้ฉัน ฉันอยากจะอุ้มหลานเร็วๆนู่นนะเพื่อนๆ ไอ้เจ้าแฟนน้องแอนก็มาเล่าน้องแอนไง ว่าแม่ฉันอะเขาสะกิดถามฉันตลอดอะอย่างเงี้ยน้องแอนบอกจะพึ่งเลย มีก็มี เราจะได้ใช้พละกำลังอยู่กับหลานตอนที่เราแข็งแรง ส่วนน้องหมาย <laughs> น้องหมายก็บอกว่า ฉันยังไม่พร้อมที่จะเป็นน้านะ ไม่พร้อม ที่จะให้ใครมาเรียกฉันว่า auntie ไมอย่างเงี้ย <laughs> มาลูกเนี่ยนึกภาพแล้วครับ auntie ไม <laughs> ไอ้ไม้ยังไม่พร้อม แม่ก็ยังแบบว่ายังไม่พร้อมจะผลักลูกมันนานแล้วไง มันถึงก็สงสารก็เนาะถ้ายิ่งอายุเยอะยิ่งมีลูกยากอีกทำไงอ่ะ ไปนางมีก็มี แม่ย่าแม่แฟนเขาก็อยากจะเลี้ยงของเขาอยู่ช่วยเลี้ยงอยู่ ไม่ใช่มีแต่เราเลี้ยงไง กินไปคุยไปทุกคนเลย ไม่รู้จะพูดอะไรนะกินนะเอาอย่างอร่อยอร่อยเนี่ยสตอนี่ของชอบนี่เลือกกินพวกสตอเนี่ยน้ำพริกกะปิในช่วงวันหยุดนะเพราะอะไรรู้ไหม ถ้ากินวันธรรมดาแล้วไปทำงาน ปากเหม็น กลัวเพื่อนฝรั่งจะสลบตอนเราพูดกับเขา การเขาถามเราเราตอบคำถามเขายิ่งมาใกล้ชิดกับจอยด้วยเพื่อนก็ หน้านี้แทบมาจุ่มกับปากจอยเลย กลัวเขาเหม็น กลัวกลิ่นสตอจะทำลาย มิตรภาพความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน <laughs> จริงๆมันเหม็นมานี่มันถอยห่างเลยไม่กล้าเข้าใกล้เราเลย เลือกทำวันที่ว่า วันหยุด อิ่มเนี่ย เราก็จะแพ็คใส่ถุงใส่กล่องดีๆ ขนม มาจอยก็จะส่งขนมไปให้ลูก เดี๋ยวน้องแอลน้องมายชอบใช้นี่ ชาเขียวลาเต้ เขาจะส่งไปให้ลูกด้วย อะไรทุกคนนี่อร่อยอร่อย คิดถึงแม่เลยแม่ชอบทำ ชอบไปหาจอยกับแม่ชอบไปหาหน่อไม้บนเขา แล้วก็มาเผาไฟ เผาไฟเสร็จก็เอาไปนึ่งไม่นึ่งก็ต้ม เก็บใส่ถุงห้อยไว้ตามใต้ถุนบ้านอ่ะ อร่อย โอเคทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยจ้าขอบคุณค่ะบาย